สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ก็ มาหอดบานหอดซองหอดบวกหอดว่างเพิ่นแล้วครับนะครับ วันนี้ก็ เลิกงามยำดีนะครับ เอาเจ้า เทรลเลอร์ ซีรีส์เจ็ดร้อยสิบสองล้อนะครับแท่นเตี้ยคันนี้เป็น หัวสูงนะครับ ระบบช่วงล่าง จะเป็นถุงลมหน้าหลังเลยนะครับผม ช่วงล่างถุงลมหน้าหลังเลย พวก ของแต่งจัดเต็มนะครับพวกฟงพวกไฟ สวยงามเลยนะครับโดย เสียนุ่มครับน้องไส้ลาจาก ออสเตรเลียนะครับ สั่งจองมาแบบ ให้ความไว้วางใจพี่ซ้ายเลยนะครับบ่มาเบิ่งรถเลยนะครับก็ ขอบคุณน้องไส้หลายๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็เอามาส่งที่บ้านนะครับเป็นบ้าน ของน้องสาวนะครับเป็นบ้านของ ภรรยาเสียหนุ่มนะครับ จำซื้อหลาบ่ได้ <laughs> นะครับน้องสาวหลา อาซออาซอนะครับก็อยู่ที่ออสเตรเลียเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ เอา รถนะครับเจ้าเทรลเลอร์ซีรีส์เจ็ดร้อยสุดหล่อคันนี้ นำมาส่งมอบถึงบ้านเลยนะครับเพิ่นเฮ็ด โฮมไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ โอ้ยเกิดเป่าลงมากครับ เออ พร้อมเล่มทะเบียนนะครับเรียบร้อย นะครับซื้อรถกับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามไม่ต้องห่วงในเรื่องของเอกสารนะครับทะเบียน โอนได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ารถนี่นำเข้ามาจาก ประเทศญี่ปุ่นทั้งคันเลย นะครับ ท่าน ไว้วางใจได้เลยนะครับว่า รถ มีคุณภาพแน่นอนนะครับผม บ่มี ว่าสิ ยอมหรือ ประกอบ ชิ้นส่วนอื่นที่ไม่ใช่ของของรถนะครับแน่นอนนะครับแต่ละคันมาแบบ มาแบบเต็มคันแน่นอนนะครับผมก็ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางเจ้าบางคนก็ชอบ เจ้าอื่นก็ ท่านศรัทธา ที่ไหนก็ชื่นชอบที่ไหนก็ซื้อที่นั่นนะครับผมกับ นำเสนอของ ในส่วนของ สินค้าของผมนะครับ <laughs> ก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาความไว้วางใจที่ชื่นชอบ ในผลงานนะครับก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ คลิปนี้ก็มาส่ง ถึง บ้าน นะครับอยู่ที่อำเภอ นาหว้าจังหวัดนครพนมนะครับผม นี่เห็นไหม ก็พี่พอ นะครับ ฝากไว้น้ำแน่เจ้าหนึ่งนะครับเป็นเจ้าเล็กๆอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับท่านใดที่ชื่นชอบผลงานก็ มาชมรถมาเบิ่งรถอยู่ที่ เอ็มมอเตอร์สารคามเลยเลยครับพิมพ์ Google Map Google Map ที่ เอ็มมอเตอร์มหาสารคามได้เลยนะครับหรือว่าจะ โทรติดต่อสอบถามก่อนก็เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้าครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามยินดี รับใจให้บริการกับทุกๆท่านเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมภายในนี่ ภายในก็จะเป็น ตกแต่ง ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือออปชั่นเสริมแถมนะครับ แถมให้นะครับก็ เป็นโปรโมชั่นจาก ผมเองนะครับเอ็มมอเตอร์สารคามโดยเพื่อนรักผมเองนะครับช่างต้นเบาะซิ่ง เป็นการนำเสนอ สร้างสรรค์ผลงานร่วมด้วยช่วยกันครับนะครับก็ สุดยอดมากๆเลยนะครับขอบคุณเซียวหัก หลายๆเลยนะครับผมช่างต้นเบาะซิ่งนะครับทุกคันออกจากต้นเบาะซิ่งหมดนะครับภายในรถผมนะครับ แล้วก็สี นะครับพวกสีพวกของแต่งกับอู ช่างพนมบ้านโป่งนะครับอันนี้ก็ไว้ใจได้เลยสีสวยงามของของแต่งนะครับขอบพระคุณทีมช่าง ทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับแล้วก็กระบะ จะเป็นอู่พี่ชายนะครับพี่ พี่หักผมเองนะครับพี่ชายเฮียวิชัยนะครับผม อู่วิชัยการช่างจังหวัด มหาสารคาม เช่นกันนะครับต่อกระบะเทรลเลอร์สวยๆนะครับ ท่านใดอยากจะต่อกระบะก็ติดต่อ พี่ชายผมได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง สาม สาม แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง สาม สาม แปด ศูนย์ สี่ อู่วิชัยการช่างนะครับรับต่อกระบะเทรลเลอร์ นะครับเป็นกระบะเล็กกระบะเลด อ่าเฮดซีหรือซีเฮดเป็นเลดด้านเลดเงามีเหมือนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ที่ผมแจ้งไว้เมื่อกี้นะครับผมก็ ฝากไว้ไม่แน่กันแล้วกันครับอูปิไซนะครับมาตรฐานแข็งแรงแน่นอนนะครับสวยงาม นะครับก็ โอเคครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมา รับชมนะครับ บ้านของน้องไส้ละนะครับอันนี้ที่เพิ่นซื้อไม้บ้านก็อยู่ในบ้าน เพิ่นซื้อที่ไม้เพื่อที่ว่าสิไม่เห็ดบ้านไม่เห็ดหมองจอดรถนี่นะครับรถเกี่ยวก็สั่งจองอยู่ สองคันครับตอนนี้เห็นว่าจองรถเกี่ยวไว้สองคันนะครับก็สุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้ น้องชายน้องสาวพร้อมทั้งครอบครัวนะครับกิจการเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมก็ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับยินดี มากๆได้ รับเกียรติมากๆครับที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจของท่านในครั้งนี้นะครับก็ ดีใจครับขอบพระคุณหลายๆนะครับกะฮักกันเป็นพี่เป็นน้องนะครับน้องซ้ายลากะ ขอเป็นพี่น้อง เป็นพี่เป็นน้องกันฮักกัน ยาวๆไปนะครับผมก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอ็ม มอเตอร์มหาสารคามขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม